มั่นใจแล้วหรือ ว่าจะออกธุดงค์แค่องค์เดียวได้นะพระรบ หลวงตาอ่วมเอ่ยถามพระลูกศิษย์ ที่มากราบขอลาไปเดินธุดงค์ด้วยความเป็นห่วง ด้วยเป็นครั้งแรกที่พระรบนั้นจะขอธุดงค์เพียงลำพังเพราะอยากทำสมาธิให้มั่น และหวังโปรดสัตว์โปรดญาติโยมในถิ่นทุรกันดารห่างไกล ท่านจึงตั้งใจว่าจะปลีกวิเวกเดินทางรูปเดียว ครับหลวงตา ผมคิดว่าควรแก่เวลาแล้ว พระรบยืนยันกับพระอุปัชฌาย์ถึงความตั้งใจจะออกธุดงค์ ท่านบอกว่าตนเองมีจุดประสงค์บริสุทธิ์หวังใช้พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำทางในการออกเผชิญโลกครั้งนี้ ท่านคิดดีทำดี ความดีอันปราศจากเงื่อนไข ย่อมเป็นเกราะป้องกันเภทภัยได้อย่างไม่ต้องพึ่งพาของขลังมีอาคม และท่านก็เชื่อมั่นว่าการธุดงค์ครั้งนี้จะขัดเกลาความอดทน ความพยายาม ความได้สัมผัสกับโลกกว้างอย่างแนบแน่น ได้รู้เห็นและเข้าใจสรรพสิ่งอย่างถ่องแท้ได้มากขึ้นด้วย ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจท่านเถอะ จงจำไว้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้อยู่ในศีลในสมาธิเสมอ จิตใจอย่าวอกแวกไขว่เขว ขอให้ท่านได้บรรลุความตั้งใจนะพระรบ ขอบคุณครับหลวงตา พระรบยกมือไหว้พระอาจารย์ผู้อบรมสั่งสอนมาตั้งแต่ครั้งยังเป็นเณร จนบัดนี้อายุครบบวชพระก็ยังคงครองผ้าเหลืองมิได้ลาสิกขา เพราะตัวเองไร้ญาติขาดมิตร พ่อแม่ก็มาป่วยแล้วตายจากไปตั้งแต่ครั้งยังเป็นเณร จึงตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะขออยู่ใต้ร่มกาสาวพัสตร์ สืบไปจนกว่าอายุขัยจะสิ้น เพื่อเผยแผ่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแก่หมู่ชน โปรดสัตว์ โปรดคนยากไร้ เท่าที่กำลังจะทำได้ เพื่อให้บุญกุศลหนุนนำดวงวิญญาณของโยมบิดามารดา สู่ห้วงนิพพาน ไม่ต้องทุกข์ทนเหมือนครั้งยังมีชีวิตอยู่ หลังจากกราบลาหลวงตาอ่วมเจ้าอาวาสแล้ว พระรบก็ได้เตรียมตัวออกธุดงค์ไปวัดถัดไปในทันที อันที่จริงเคยธุดงค์มาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ตอนนั้นไปด้วยกัน 4-5 รูป โดยมีหลวงตาอ่วมเป็นผู้นำ ก็เลยพอจะรู้แนวทางว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไรบ้าง แต่ครั้งนี้ตั้งใจจะธุดงค์เข้าไปในเขตป่า แต่ยังยึดเส้นทางใกล้ๆหมู่บ้าน เพราะยังไม่ชำนาญนัก แต่ก็ไม่อยากธุดงค์เข้าใกล้ชุมชนเท่าใด เนื่องจากต้องการหลีกหนีความวุ่นวาย มุ่งความสงบมากกว่า หลายวันผ่านไป พระรบก็ปฏิบัติตนตามกิจของสงฆ์อย่างปกติ คืนนี้ท่านได้มาปรากฏบริเวณกลางป่า ซึ่งหากเดินทางไปอีก1 วันก็จะพ้นเขตพงไพรเข้าสู่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ถึงตอนนั้นก็คงได้ออกบิณฑบาตอีกครั้ง ซึ่งพระรบไม่ได้ฝักใฝ่เรื่องนั้นนัก มีอะไรท่านก็ฉัน ไม่มีก็ฉันน้ำเปล่าตามลำธารที่นำมาต้มแล้วใส่กระบอกเอาไว้ พระรบทำวัดเย็นเสร็จก็เข้าสมาธิอยู่ในกฎ ภายนอกมีเสียงลมพัดฉิว เสียงหมาเห่างอนชวนให้ฉงน หมาที่ไหนกัน หรือจะเป็นหมาป่า พระ พระ นอกจากเสียงของสุนัขแล้ว เสียงปริศนาโหยหวนน่ากลัวก็ดังขึ้นกระหึ่มรอบๆกฎด้วย พระรบดูได้ทันทีว่าท่านเจอดีเข้าให้แล้ว เพราะน้ำเสียงและบรรยากาศนั้นมันไม่ใช่เหตุปกติเลย แต่ท่านก็ทำจิตใจให้สงบก่อนจะเอ่ยกับสิ่งที่มองไม่เห็นเหล่านั้น อาตมาธุดงค์ผ่านมาเท่านั้น ขอพักแค่คืนเดียว พรุ่งนี้ก็จะไปแล้ว อย่ามารบกวนกันให้เป็นบาปเป็นกรรมกันเลยโยมทั้งหลาย ท่านกล่าวกับเหล่าดวงวิญญาณที่มารบกวน มองเห็นด้วยจิตว่าบัดนี้รอบๆกฎของท่านนั้นเต็มไปด้วยสัมภเวสีที่กำลังเข้ามาล้อมอย่างประสงค์ร้าย แต่ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และท่านยังคงอยู่ในศีลสมาธิเสมอ มารผจญเหล่านั้นจึงไม่อาจก้ำกายเข้าใกล้ได้ ถึงกระนั้นก็ยังมีเสียงโหยหวนล่ำร้องอยู่รอบๆบริเวณไม่ได้ว่างเว้น หิวเหลือเกิน ทรมานเหลือเกิน ขอกินหน่อย พวกผีนับสิบนับร้อยร้องครวญครางและพยายามเข้าไปในกฎเพื่อกัดกินพระธุดงค์หนุ่มด้วยความหิวกระหาย แต่ด้วยพุทธคุณที่คุ้มครองท่านอยู่ทำให้พวกมันไม่สามารถเข้าไปใกล้กฎได้เลย แสงเหลืองรองแห่งความบริสุทธิ์ดีงาม ได้ส่องสว่างผลักดันร่างอันน่าเกลียดน่ากลัวเหล่านั้นออกไป ทั้งยังแผดเผาให้แสบไหม้เจ็บปวดทรมาน จนได้แต่ร้องโหยหวนอยู่ห่างๆ อาตมาจะสวดแผ่เมตตาแล้วกรวดน้ำให้ ขอท่านทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด แล้วพระรบก็ท่องบทแผ่เมตตา หวังให้ผลบุญส่งต่อแก่ดวงวิญญาณหิวโหยเหล่านั้น ได้บรรเทาความทุกข์ลงบ้าง มีหน้าเดินมาตั้ง2 วันแล้ว ยังไม่เห็นแม้แต่สัตว์เล็กสัตว์น้อยสักตัว คงถูกผีหาพวกนี้จับกินไปหมด หากแม้มีคนหลงทางเข้ามา แล้วจำเป็นต้องค้างคืน ก็คงไม่มีทางรอดกลับออกไปเช่นกัน ตัวท่านเองหากไม่ได้บุญกุศลของแรงผ้าเหลือง กับความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาตลอด การบวชบรรพชาก็คงไม่รอด หิวเหลือเกิน หิว หิว ตามด้วยเสียงกรีดร้อง เมื่อบทสวดแห่งพุทธคุณแผ่รัศมีรายล้อมไปรอบๆ สางบาปเหล่านั้น พันก็ค่อยๆเลือนหายไป จนเหลือแต่ความมืดมิดยามค่ำคืนเหมือนเดิม พระรบถอนหายใจ ตอนมีชีวิตทำกรรมอันใดหนอ ตายไปแล้วจึงไม่ได้ไปผุดไปเกิด ต้องทนทรมานติดอยู่ในป่าในดงเช่นนี้ กลายเป็นผีอดอยาก ไม่ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลใดๆ ยังมาสร้างกรรมฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เพื่อบรรเทาความหิว อาตมาคงช่วยได้เท่านี้แล แล้วท่านก็พยายามท่องบทสวดมนต์เพื่อโปรดวิญญาณบาปเหล่านั้น เผื่อว่าอาจจะช่วยให้จิตใจที่ต่ำทราม มีสำนึก และหลุดพ้นจากห้วงกรรมนี้ได้ในวันหนึ่ง เช้าวันถัดมา ท่านก็ออกธุดงค์ต่อไปด้วยความยากลำบาก จนมาถึงกำแพงสูงแห่งหนึ่ง ก็นึกแปลกใจ มีสถานที่เช่นนี้อยู่ด้วยหรือ ทำไมในแผนที่ไม่มีบอกเอาไว้เลย แต่ถึงกระนั้น ท่านก็ยังเดินผ่านประตูขนาดใหญ่เข้าไปด้านใน แล้วจึงได้พบกับความแตกต่างที่เหมือนเราอยู่กับคนละโลกกับเมื่อคู่ที่เป็นเพียงป่าทึบไร้ชีวิตชีวา แต่ตรงหน้าท่านบัดนี้ เสมือนเมืองหนึ่งที่พลุกพล่านไปด้วยผู้คนที่กำลังสนทนาจับจ่ายซื้อของ เดินไปมาหาสู่กันอย่างหนาตา อะไรกันเนี่ย พระรบเอ่ยขึ้นด้วยความงุนงง เมื่อได้เห็นว่าด้านในนั้นเป็นชุมชนและคาค่ำไปด้วยผู้คนมากมาย นมัสการเจ้าข้าพระคุณเจ้า ธุดงค์มาจากไหนคะเนี่ย หญิงวัยกลางคน นุ่งห่มด้วยเสื้อผ้าสวยงามเข้ามานั่งยองๆ แล้วยกมือไหว้ใกล้ๆท่าน พระรบมองดูด้วยความแปลกใจ ก่อนที่จะได้ยินอีกเสียงหนึ่งเอ่ยทักขึ้นมาบ้าง นมัสการครับ นิมนต์ทางนี้เถอะครับท่าน คราวนี้ชาวบ้านหลายคนต่างออกันเข้ามายกมือไหว้ด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม พระรบมองไปรอบๆด้วยความฉงนสงสัย เพราะตลอดเส้นทางที่ผ่านมาไม่มีวี่แววเลยว่าในป่าลึกแห่งนี้จะมีหมู่บ้านหรือชุมชนได้ ผู้คนที่เดินขวักไขว่มีทั้งร้านค้าและอาคารบ้านเรือน ทำให้พระรบงวยงงอย่างยิ่ง ที่นี่มันที่ไหนกัน เพราะหากเป็นหมู่บ้านถัดไปก็ต้องเดินทางอีกหนึ่งคืนกับ1วันกว่าจะถึง และมันก็ดูไม่เหมือนหมู่บ้านในป่าในดงเอาเสียเลย ผู้คนล้วนแล้วแต่แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสวยๆ สะอาดสะอ้าน ข้าวของเครื่องใช้ก็ดันมีครบครัน ไม่ได้ดูยากเข็ญดังชาวบ้านป่าทั่วไป ที่มักมีความสมถะ พออยู่พอกิน ที่นี่คือที่ไหนกันหรือคุณโยม ท่านเอ่ยถามผู้คนเหล่านั้น เดี๋ยวไปนั่งพักฉันข้าวฉันปลากันก่อนแล้วค่อยพูดค่อยคุยดีกว่าครับท่านธุดงค์มาไกลคงเหนื่อยแย่แล้ว ชายผู้หนึ่งเอ่ยขึ้นแล้วผายมือเชื้อเชิญให้พระท่านเดินตามตนไปร่วมกับคนอื่นๆที่ต่างมีข้าวปลาอาหารติดไม้ติดมือกันมา พระรบท่านแน่ใจว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้มีใครรอจะใส่บาตรให้ท่านเลยแต่อยู่ๆพวกเขาก็มีอาหารพร้อมเพียงให้ท่านได้ฉันเสียขึ้นมาดื้อๆโยมรู้ได้อย่างไรว่าอาตมามาไกล เพราะหลีกเลี่ยงไม่ได้จึงจำต้องเดินตามคนเหล่านั้นไป ด้วยรู้ว่าหากขัดใจพวกเขาท่านคงไม่ปลอดภัย อย่างไรเสียก็ต้องไหลตามน้ำไปก่อน ที่นี่ไม่มีคนผ่านมานานมากแล้วเพราะอยู่ไกลแสนไกลใครที่เดินทางมาถึงถือได้ว่าต้องเป็นผู้มีความเพียร มีความอดทนยิ่งนักต่อการเดินทาง ชายผู้นั้นว่าพระลบถูกเชิญให้มานั่งบนศาลาแห่งหนึ่งและแวดล้อมไปด้วยชาวบ้านมากหน้าหลายตาเพื่อถวายภัตตาหารแด่พระธุดงค์หนุ่ม ท่านรับบิณฑบาตแล้วสวดพิจารณาอาหารนั้น เพียงลืมตาขึ้นพระรบก็ต้องตกใจแต่ก็ยังคงคุมสติไว้ได้ด้วยไม่ไหวเหนือเชื่อใจสถานที่แห่งนี้ตั้งแต่แรก ภายในบาตรที่เคยมีอาหารอันน่ารับประทานก่อนหน้า บัดนี้เต็มไปด้วยเศษซากเนื้อเน่าเสียมีหนอนชอนชัยและส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวนไปหมด แต่ผู้คนที่อยู่รอบๆตัวท่านก็ยังมีสีหน้ายิ้มแย้มมองเป็นตาเดียวกันราวกับแทบรอเวลาให้ท่านฉันอาหารเหล่านั้นไม่ไหวแล้ว ฉันสิครับท่าน เสียงชาวบ้านพากันเชื้อเชิญดังขึ้นเซ็งแซ่ พระลบก็ได้แต่ถอนหายใจแล้วหลับตาลงดังเดิมโดยมิได้แตะต้องอาหารแต่อย่างใดเพราะท่านรู้ว่านี่ไม่ใช่เมืองของคนเป็นแต่ทุกผู้ทุกนามต่างก็มีบาปหนาติดตัวจึงไม่ยอมละกิเลสและไปสู่ภพภูมิของตนเอง บาปกรรมบาปกรรม สิ้นคำพูดท่านก็สวดภาวนาเข้าสู่ญาณสมาธิ ไม่สนใจสิ่งรอบข้างด้วยรู้แก่ใจแล้วว่ามีความไม่ชอบมาพากลในดินแดนแห่งนี้ หยุดนะท่านหยุดเดี๋ยวนี้หยุดสวดเสียที เสียงหวีดร้องดังละงมขึ้นในขณะที่พระรบบริกรรมคาถาแห่งพุทธคุณ ฉับพลันท้องฟ้าที่เคยสว่างไสวก็มืดมัวลมแรงพัดกระหน่ำทุกอย่างวิปริตแปรปรวนในชั่วพริบตา พร้อมๆกับเสียงกรีดร้องโหยหวนดังกึกก้องไปทั่วบริเวณอย่างน่าประหลาดแต่พระรบก็ยังคงนั่งสมาธิบริกรรมคาถาต่อไปไม่ได้หวั่นไหวต่อแรงหายนะเหล่านั้น รอบๆตัวท่านบัดนี้เต็มไปด้วยเสียงหวีดแหลมร้องโอดครวญ น้ำเสียงนั้นรับรู้ได้ถึงความโกรธและเกลียดชังท่านอย่างที่สุด จากฝาขึมที่ปกคลุมราวกับพายุกำลังจะถล่ม กลุ่มเมฆมืดหนาก็เริ่มหมุนตัวหมุนวนอย่างรุนแรง กลายเป็นวังวนขนาดใหญ่ที่ปลดปล่อยสายฟ้าฟาดลงมารอบทิศ พระรบยังคงไม่สะทกสถาน ท่านพนมมือแนบไว้กลางอก พร้อมกับเปล่งคำสวดที่หนักแน่นและเปี่ยมด้วยพลังศรัทธา นะโมพุทธายะ เสียงของพระรบดังกังวานจนคล้ายจะทะลุทะลวงทุกสิ่งรอบตัว เสียงร้องโหยหวนที่เคยดังก้อง เริ่มเปลี่ยนไปเป็นเสียงร้องด้วยความทรมาน ชาวบ้านที่ยืนล้อมท่านอยู่ เริ่มแสดงอาการผิดปกติ ร่างกายของพวกเขาบิดเบี้ยว ผิวหนังแห้งเหี่ยว และแตกกระจายเป็นฝุ่นผง บางคนถึงกับล้มลงกับพื้น และสลายหายไปในพริบตา ดวงตาของพระรบยังคงหลับแน่นิ่ง แต่จิตใจของท่านกลับลุกโชนด้วยพลังแห่งศีลและธรรม เสียงสวดของท่านยิ่งกังวานขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับพลังแสงสว่างที่เริ่มแผ่ออกจากร่างของท่าน แสงนั้นขับไล่ความมืดและความชั่วร้ายที่แฝงอยู่ในสถานที่นี้อย่างต่อเนื่อง เพียงแค่จิตของพวกเจ้าสงบและละความโลภ ความโกรธความหลงเสีย เมื่อนั้นเจ้าจึงจะได้ไปสู่สุคติ พระรบเปล่งวาจาในขณะที่แสงสว่างเจิดจ้าขึ้นถึงขีดสุด ดินฟ้าอากาศกลับคืนสู่ความสงบ เมฆหมอกค่อยๆสลายตัว ความมืดมิดคลายออก เผยให้เห็นแสงแดดแรกที่สาดส่องลงมา ไอ้พระโอหัง คิดว่าเก่งนักหรือ ไม่ยอมฉันข่าวที่พวกกูประเคนให้ ชายผู้กายร่างเป็นผีร้ายเต็มตัว พยายามเข้าไปคว้าจับตัวพระรบ ด้วยความโกรธเกรี้ยว ที่ไม่อาจหลอกล่อให้ท่านฉันอาหารที่เสกสร้าง จากสิ่งของสกปรกเต็มไปด้วยคุณไสยมนต์ดำ แต่ก็ไม่อาจทำได้ ต้องผ่าหงายลงไปนอนดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดเหลือแสน พร้อมกับเสียงร้องโอดโอยโหยหวนอันน่าสะพรึงกลัว จงไปสู่ภพภูมิของตัวเองเถิดโยม อย่าสร้างเวรสร้างกรรมให้เป็นบาปแก่วิญญาณตัวเองอีกเลย จะไม่ได้ไปผุดไปเกิดนะ ท่านพยายามเจรจากับดวงวิญญาณร้ายเหล่านั้น เพียงหวังให้พวกเขาละซึ่งกิเลสทั้งหลาย แล้วไปสู่ภพภูมิที่ถูกที่ควร พวกกูไม่ได้อยากไปเกิด พวกกูจะอยู่ที่นี่ บ้านเมืองของกู ใครที่กล้าเหยียบย่างเข้ามา มันต้องตาย แม้แต่มึง ผีร้ายตนหนึ่งตะโกนก้าว ลักษณะของชาวบ้านที่นุ่งห่มด้วยเสื้อผ้าสวยงามราคาแพงเมื่อคู่ บัดนี้เปลี่ยนไปเป็นมีสภาพเละเทะ ร่างสูงใหญ่ผอมกระร่องดำขำ ดูแล้วน่าเกลียดน่ากลัวเป็นที่สุด รอบๆหมู่บ้านบัดนี้ก็มีหมอกลงหนาจัด บรรยากาศวิเวกวังเวงสงัดงัน ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวน สาดแสงฟ้าแลบ ฟ้าร้องก้องกังวานไปทั่ว พร้อมๆกับเสียงร้องอันโอดโอย ด้วยความทุกข์ทรมานของเหล่าภูตผีปีศาจเหล่านั้น อาตมาไม่ได้มีประสงค์ร้ายเพียงธุดงค์ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปพวกโยมถึงกับจะฆ่าแกงกันให้ตายมันจะเป็นบาปทำให้โยมจมทุกข์อยู่แบบนี้ไปชั่วกัปชั่วกัลป์ ปลงเสียเถิดหยุดเสียเถิด เมื่อให้คำสอนแก่ดวงวิญญาณหลายที่รายล้อมเหล่านั้น พระรบก็ท่องบทสวดแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายต่อไปไม่หยุดท่ามกลางเสียงกรีดร้องระงมเป็นที่น่าอเนจอนาถใจยิ่งนัก แต่ท่านก็ไม่ได้ละความพยายามที่จะแผ่ส่วนบุญกุศลที่สั่งสมมาให้กับพวกเขา เป็นอันว่าเช้าวันนั้นพระรบก็ไม่ได้ฉันอาหารเช่นเคย ท่านนั่งสวดมนต์อยู่อย่างนั้นจนทุกอย่างสงบลงจึงได้ลืมตาขึ้น ก็เห็นว่าท้องฟ้ายามนี้ยังคงมืดมัวฟ้าร้องแลบแปรปาบเพียงแต่ไม่มีเม็ดฝนเท่านั้น หมอกควันจางหายไปมากแล้ว พื้นที่ที่เคยเต็มไปด้วยความหลอนประหลาดกลับกลายเป็นหมู่บ้านร้างที่เงียบสงัดไม่มีวี่แววของผู้คน พระรบยืนนิ่งอยู่ชั่วครู่ก่อนจะถอนหายใจเบาๆแล้วก้มหน้าพนมมือภาวนาหวังให้ดวงวิญญาณทั้งหลายพบทางสว่าง และไปสู่สุคติในที่สุด พระรบจึงตัดสินใจเดินทางต่อในทันทีเกรงว่าอยู่นานไปคงไม่เป็นการดีแน่ ท่านถอนหายใจแรงกับสิ่งที่ได้พบเจอบัดนี้รอบๆที่เคยมีอาคารบ้านเรือนสวยงามกลับกลายเป็นซากปรักหักพัง ต้นไม้ใบหญ้าและเถาวัลย์พันเกี่ยวรกร้างบอกให้รู้ว่าครั้งหนึ่งมันเคยเป็นที่อยู่อาศัยของคนเป็นมาก่อน แม้บัดนี้จะเหลือเพียงซากให้ได้เห็นก็ตาม พระรบทิ้งความสงสัยเกี่ยวกับเมืองร้างที่พบเจอในวันนี้ไว้เบื้องหลังแล้วมุ่งหน้าไปยังเส้นทางเดินเท้าของชาวบ้านป่า และก่อนมืดท่านก็ได้มาถึงยังเขตหมู่บ้านแห่งหนึ่งพอดี จึงได้ปักกลดและนั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรณที่แห่งนั้นด้วยความสงบสุข ไม่ได้มีเภทภัยเหมือนอย่างคืนก่อนที่ผ่านมา รุ่งเช้าชาวบ้านที่ได้ทราบข่าวมีพระธุดงค์มาปรากฏอยู่แถบชายป่าต่างก็พากันมา นำน้ำนำอาหารมาใส่บาตร พระรบได้เอ่ยถามถึงเมืองที่ท่านได้ไปพบเจอภูตผีมามากมายเมื่อวาน ก็ได้คำตอบจากผู้ใหญ่บ้านว่า ที่นั่นมันเป็นเมืองลับแลขอรับพระคุณเจ้าไม่เคยมีใครที่เข้าไปแล้วได้ออกมาหรอก มีเพียงเรื่องเล่าที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือเปล่า ชาวบ้านคนอื่นๆที่ได้นั่งฟังอยู่ด้วยก็พากันมองหน้ากันเลิ่กลั่กแล้วเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันดังเซ็งแซ่ ผู้ใหญ่บ้านจึงเล่าให้พระรบฟังต่อเกี่ยวกับเมืองโบราณนั้นว่า ว่ากันว่ามันเป็นเมืองร้างมาหลายร้อยปีแล้ว ว่ากันว่าทั้งเมืองมีแค่คนเล่นคุณไสย เลี้ยงผีเลี้ยงสางพอผิดผีของก็เข้าตัวออกหากินลุกลามไปบ้านเรือนคนอื่น คงเพราะเวรกรรมทำให้คนที่ยังมีชีวิตรอดหนีรอดตายไปย้ายถิ่นฐานกันหมดเหลือไว้แต่ซากอย่างที่ท่านเห็น คืนวันพระวันโกนไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้แถบนั้นผีมันดุ พวกของที่เคยถูกเลี้ยงให้กินของเซ่นของไหว้ พอเจ้าของตายก็ออกจับสัตว์ป่าจับคนที่พลัดหลงเข้าไปกินเป็นอาหาร โดยปกติคนทั่วไปจะมองไม่เห็นหรอกว่ามันอยู่ตรงไหนเว้นเสียแต่คนผู้นั้นจะมีญาณขั้นสูงหรือคนดวงตกเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเผลอหลงเข้าไปนั่นแหละ ปู่ย่าตายายเขาจึงเล่ากันมารุ่นต่อรุ่นว่าเป็นเมืองลับแลผี และวันพระวันโกนจะเป็นที่รู้กันว่าไม่ควรกำกายเข้าไปในเขตป่าบริเวณนั้นเป็นอันขาดขอรับ พระรบฟังด้วยใบหน้าที่สงบนิ่งก่อนจะเปยขึ้นว่า มีหน้าถึงได้ดูหิวโหยกันนักแต่ก็ยังยึดมั่นถือมั่นไม่ยอมละวาง ชายวัยกลางคนที่นั่งใกล้ๆพูดเบาๆว่า ดวงวิญญาณเหล่านั้นคงคิดว่าการไม่ยอมละวางก็เพื่ออยากรักษาความทรงจำของบรรพบุรุษที่เคยอยู่ที่นั่น พระรบหันไปมองอีกฝ่ายขณะกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น มันไม่ใช่แค่เรื่องความทรงจำแต่เป็นการยึดติดกับกิเลสวิญญาณเหล่านั้นมีบาปหนาติดตัวกิเลสล้นผลจนไม่ยอมไปผุดไปเกิดทั้งยังก่อร่างสร้างกรรมเพิ่มพูนไม่รู้จักจบจากสิ้นอีก ชายวัยกลางคนพยักหน้าอย่างเห็นด้วย พวกผีในหมู่บ้านลับแลนั้นตอนมีชีวิตอยู่คงหมกมุ่นแต่กับคุณไสยสิ่งสกปรกขอรับ แม้แต่ตอนที่ตายไปแล้วเป็นร้อยปี จิตใจจิตสำนึกยังต้องเจ็บปวดก็ยังอยากจะยึดถือสิ่งที่ตนเคยทำในอดีตไม่ยอมไปสู่ภพภูมิของตัวเอง พระรบกล่าวเสริมด้วยเสียงที่หนักแน่น น่าเวทนาเสียจริงๆแต่สิ่งที่ท่านทำให้พวกเขาได้ก็ได้ทำไปแล้วจากนี้ไปก็คงสุดแล้วแต่เวรแต่กรรมซึ่งได้สร้างสมกันมา ผู้ใหญ่บ้านพยักหน้าพางเอ่ยเสียงเบาๆ ขอรับขอบพระคุณพระคุณเจ้าที่ช่วยเตือนสติเราได้ พระรบยิ้มเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้าแล้วกล่าว เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้แต่เราสามารถทำสิ่งที่ถูกต้องในปัจจุบันเพื่อล้างความบาปของตนเองและให้อนาคตดีขึ้น ขอรับท่าน ป่าแถบนั้นถือเป็นป่าต้องห้ามที่ชาวบ้านทุกหมู่บ้านที่นี่รู้กันดี ผู้ใหญ่บ้านกล่าวเพิ่มเติมก่อนจะนำข้าวปลาอาหารมาถวายให้พระท่านได้ฉัน หลังจากนั้นชาวบ้านก็ได้ขออัญเชิญพระรบอยู่ให้ศีลให้พรแก่ญาติโยมที่นั่นสักระยะ เพราะนานแล้วไม่มีพระธุดงค์ผ่านมาท่านก็ตกปากรับคำหวังใช้คำสอนของศาสนาเป็นที่พึ่งทางใจให้แก่ทุกคนได้อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ก่อนที่ท่านจะธุดงค์ยังสถานที่อื่นต่อไป พระรบปรากฏอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนั้นนานนับสัปดาห์และได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากชาวบ้านและผู้ใหญ่ ทุกคนชอบฟังศีลฟังธรรมรักษาศีลแม้จะไม่มีวัดวาอารามอยู่บริเวณใกล้เคียง หากจะไปวัดก็ต้องเดินทางไปอีกหลายกิโล หากไม่มีกิจอันสำคัญทางศาสนาพวกเขาก็ไม่ค่อยได้ไปวัดไปวากันเท่าไหร่ เรื่องทำบุญตักบาตรนั้นลืมไปได้เลยเพราะไม่มีพระที่ไหนเดินมาไกลขนาดนี้หรอก จะได้ตักบาตรกันสักทีก็ต่อเมื่อมีพระธุดงค์ผ่านมาบ้างนั่นแหละ แม้จะกินอยู่อย่างไม่ได้อุดมสมบูรณ์นักแต่ชาวบ้านที่นี่ก็ยังถือปฏิบัติดีปฏิบัติชอบขาดกลัวในบาปกรรม และเชื่อในบุญกุศลชอบฟังธรรมเทศนา ต่างจากเมืองโบราณที่พระรบได้เจอในครั้งแรกที่ผู้คนต่างก็เคยมั่งมีเสวยสุข แต่กลับขาดซึ่งศีลธรรมอันดีงาม ก่อเวรก่อกรรมทำให้เมื่อสิ้นสังขารจึงได้กลายเป็นภูตผีวิปริตอยู่กับความทุกข์ทรมานไปชั่วกัปชั่วกัลป์ อาตมาต้องไปแล้วหากวันหน้าได้ธุดงค์ผ่านมาอีกอาตมาจะไม่ลืมแวะมาที่หมู่บ้านแห่งนี้แน่นอน พระลบกล่าวกับชาวบ้านที่พากันมาน้อมส่งท่านออกธุดงค์ต่อ เป็นวาสนาของพวกเราอย่างยิ่งขอรับพระคุณเจ้า พวกเราอิ่มบุญกันเหลือเกินที่ได้ท่านมาเทศนาสั่งสอนพวกเรา ผู้ใหญ่บ้านพนมมือไหว้พูดทั้งน้ำตาด้วยความตื้นตันใจ คนทั้งหมู่บ้านอยากอัญเชิญให้ท่านพำนักเสียที่นี่เลยแต่มันคงเป็นไปไม่ได้ในเมื่อท่านก็มีกิจของท่านที่ยังต้องปฏิบัติอยู่อีกมากมาย มันเป็นหน้าที่ของอาตมาอยู่แล้วล่ะโยมหากมีบุญวาสนาต่อกันเราก็คงได้วนเวียนกลับมาพบกันอีกไม่วันใดก็วันหนึ่ง น้อมส่งขอรับกับผมจะให้ลูกบ้านสัก2-3 คนเดินไปส่งท่านออกจากป่าให้เข้าสู่เส้นทางปกติเสียก่อนท่านจะได้ไม่ต้องลำบาก มิวายผู้ใหญ่และคนในหมู่บ้านก็ยังคงเป็นห่วงท่านจะได้รับอันตรายระหว่างทางกว่าจะไปถึงยังหมู่บ้านอื่น ขอบใจมากคุณโยมน้ำใจของพวกคุณโยมนั้นอาตมาจะไม่ลืมเลย กล่าวจบ พระรบก็ได้ออกเดินทางโดยมีลูกบ้านหนุ่ม2-3 คนเดินตามหลังท่านไป เพื่อจะได้บอกทางให้ท่านได้ธุดงค์อย่างสะดวกสบาย ท่ามกลางชาวบ้านที่มาร่วมส่งท่านกันอย่างพร้อมเพรียง การธุดงค์ครั้งนี้ถือได้ว่าเปิดโลกให้รู้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษและผลแห่งกรรมที่หากใครก่อเอาไว้ก็ต้องชดใช้มันอย่างสาสม มีเพียงศาสนาเท่านั้นที่จะช่วยเยียวยาบรรเทาให้หลุดพ้น เพราะศาสนาคือผู้ให้แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้รับด้วยว่าจะน้อมรับหรือปฏิเสธ เพราะบาปบุญคุณโทษนั้นไม่มีใครทำเผื่อแผ่ให้กันได้ ใครทำดีผู้นั้นย่อมได้รับผลกรรมดีใครทำชั่วผู้นั้นก็จะได้รับกรรมชั่วตกตามกัน เป็นวัฏจักรอันเที่ยงแท้และไม่มีผู้ใดสามารถหนีพ้นไปได้ ก็จบไปแล้วนะครับ เรื่องราวของธุดงค์ในเมืองลับแลผีตายโหง ฝากติดตามเรื่องต่อไปด้วยนะครับ วิดีโอนี้แอดมินสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงใช้ฟังในขณะทำงานขณะขับรถและขณะนอนหลับพักผ่อน ได้รับลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องจากนักประพันธ์ โดยนางไพร ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่อง YouTube โอตีคนเล่าเรื่องด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กับทีมงานพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ